สวัสดีครับแวะก่อนครับ
สิบบาททุกไม้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไม้ละสิบบาทนะคะเลือกได้เลยค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเค
ไม้ละสิบบาทนะคะเลือกได้นะคะ สิบบาททุกไม้ค่ะ
สวัสดีครับแวะก่อนครับ แก้วไหน ยี่ห้าสามห้า
เลือกได้นะคะ สิบบาททุกไม้เลยค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆนะครับ
เลือกได้นะคะ
ขอบคุณครับ มีมีขูดให้ได้ยินด้วยว่าขายหมดแล้ว
ไก่ย่างค่ะสิบบาทเลยค่ะ
มันจะหมดนะ
น้ำมาตกๆแน่เลย
น้ำจะมาทำไม
อากาศกำลังดี
เลือกเลยค่ะ สิบบาททุกไม้นะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
ใส่น้ำจิ้มเลยเนาะ ไม่เอาเลยเนาะ เลือกได้เลยค่ะ
แม่ไม่มี
อะไรไม่มีอ่ะ ไม่มีได้ยังไงแม่เห็นเขาถือกันอ่ะ
เขาถือ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
เขาเขาไม่มีจริงๆก็ไปไปถามเขาเขาบอกว่าหลานเขาไม่มานี่ไง
สวัสดีครับ
เอาแชร์ไป
เมื่อกี้ใบก็แชร์ใบก็แชร์
เลือกได้นะคะสิบบาททุกไม้เลยค่ะ ไม่มีเลยไบร์ท
มีนะ
ไม่มี เลือกได้นะคะ
ปิดแล้วเปิดใหม่
ปิดแล้วเปิดใหม่นะ
เออ เรียบร้อย สิบบาททุกไม้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ สิบบาทร้อนๆใหม่ๆจ้า ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะ
จิ้มหรือแยก ห้าสิบค่ะ แตงกวาหยิบได้นะคะ
ขอบคุณครับ
เลือกได้เลยค่ะ ไม้ละสิบบาททุกไม้เลือกเลย
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับสิบบาทสิบบาทครับ
สวัสดีครับ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
เลือกก่อนนะจ๊ะแวะเลือกกันก่อนจ้า
ชิ้นหมูกี่ไม้คะ
สาม
จ้ะ ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะ เลือกได้เลยค่ะ สามสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ เลือกได้นะคะ ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
อืมคิดเหมือนกันเลย
สิบบาทสิบบาทจ้ ไม้ละสิบบาทนะครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะเลือกได้เลยนะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
เลือกได้เลยจ้าสิบบาทจ้า
หมูเหรอครับ ครับผม
ไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาทครับ เลือกได้เลย แวะเลือกกันก่อนนะจ๊ะสิบบาทสิบบาทจ้า
เอาหมูนี้นะคะ แยกหรือจิ้มคะ เลือกได้นะคะห้าสิบบาทค่ะแตงกวาหยิบได้เลยค่ะ ทางทอนก่อนค่ะพี่ ค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
เลือกได้เลยจ้ะ
ปิ้งใหม่ๆเลยจ้า
เลือกเลยค่ะ
หมูร้อนๆแวะเลือกกันก่อนได้นะครับ สิบบาทสิบบาทนะคร
จิ้มเลยไหมคะ เลือกัเลยค่ะ
บ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ ใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะเลือกเลยค่ะ สิบบาททุกไม้เลือกได้เลยนะคะ
ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้นะครับ
จิ้มเลยไหมคะ สิบบาทค่ะเลือกเล
เลือกได้เลยจ้า
ย จิ้มไหมลูก สามสิบค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
สิบบาททุกไม้นะคะเลือกได้นะคะเอาลูก อ่าใส่แตงกวาได้นะ
เลือกก่อนนะจ๊ะเลือกได้เลยจ้า
เลือกเล ย
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลยครับนี่ร้อนๆอยากได้เหมือนกันแต่ถ้าเอาเองเป็น
จิ้มหรือแยกคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะครับสิบบาททุกไม้แม่ค้ารับน้องหน่อย
ค่ะสี่สิบค่ะจิ้มไหมคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
เลือกได้เลยจ้า สี่สิบบาทค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆนะครับเลือกก่อนนะครับ
ค่ะแตงกวานะคะขอบคุณค่ะ เลือกได้นะคะ
ใส่ใส่ได้เลย
ไม้ละสิบบาทจ้า
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
ถุงละห้าสิบจ้า เอาน้ำจิ้มไหมจ๊ะ ห้าสิบบาทค่ะ สแกนด้านนี้จ้ะ
ละห้าสิบบาทจ้า
เลือกได้เลยค่ะได้
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
ห้าสิบบาททุกถุงเลยค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆเลยจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
เลือกได้นะคะ
เลือกก่อนนะครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะเอาน้ำจิ้มไหมคะ น้ำจิ้มก็แช่ยืดแช่ตู้เย็นนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ
แวะเลือกกันก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
เลือกเลยค่ะ จิ้มหรือแยก ไม่เอาแล้วคะ เลือกเลยค่ะสี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆจ้า ใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ สิบบาททุกไม้นะคะเลือกได้เลย
ห้าสิบบาทครับมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะแวะเลือกกันก่อนจ้า
ค่ะเอาน้ำจิ้มไหมคะค่ะ
เลือกได้เลยครับปิ้งกันใหม่ๆครับ
ห้าสิบบาทค่ะ เลือกได้นะคะ อุ่นได้ค่ะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เลือกได้นะคะ
สิบบาทสิบบาทจ้า ครับผม
หมูเหรอคะ เอาไม่ร้อน
อะไร แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สิบบาทสิบบาทนะครับ
เลือกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ จิ้มเลยไหมคะ
เลือกก่อนนะจ๊ะแวะเลือกกันก่อนจ้า
ขอบคุณมากค่ะแตงกวาหยิบได้เลยนะคะ
เอาไว้ก่อนครับ
ค่ะ จ้า เลือกได้เลยนะคะ
แวะเลือกก่อนนะครับ เลือกก่อนนะจ๊ะเลือกได้เลยจ้า
เหลืออีกสี่สี่วันรีบลงเลย
ไก่ย่างค่ะไก่ย่างไหมจ๊ะสิบบาทเลย
ขายเกิน
เมื่อวาน
แล้วขายเกิน
ตอนยกมานี่เสียวฝนตก ก่อน
เหรอ
ก่อนแล้วตอนนั้น
เลือกได้นะคะ
ขายไม่ถึงปั่นสล็อตอาจจะถึง
แวะเลือกก่อนนะคร
เลือกเลยัค่ะ
บ ปิ้งใหม่ๆเลยจ้าใหม่ๆร้อนๆนะครับ
เดี๋ยวซองเดี๋ยวซอง
จิ้มเลยไหมคะ
ต้องเสียภาษีอะไร
จ้าสิบบาทไม้เลยจ้าข้าวเหนียวห้าบาทนะคะไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างไหมคะ
สามสิบค่ะ
เลือกก่อนนะจ๊ะแวะเลือกกันก่อนนะคร
ไอ้นี่มันตัองเยอะเกินนะเหรอ
บ ถุงละห้าสิบจ้า
มันเลยต้องจ่ายค่าภาษีเยอะ เลือกได้เลยนะคะ
ปิ้งใหม่ๆเลยครับ
ไม้ละสิบบาททุกไม้ค่ะ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่างไหมคะสิบบาทเลยจ้า
อยากจะเดี๋ยวจะโทรไปถามมันว่าเบียร์
ไก่ย่างไหมคะสิบบาทเลยจ้า
ปูเนี่ย
ครับ
ว่ามันขายเย็นกูวันไหนกันแน่ทำไมเน็ตมันไม่แรง
แวะเลือกก่อนได้นะครับ
ไก่ย่างไหมจ้าคนสวย
สิบบาททุกไม้เลยค่ะเลือกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
เอาข้างในนะครับ ข้างในว่างๆเยอะนะครับ ไม่ต้องจอดรอนะครับ จอดรอคุณโดนรถข้างหลังด้วยนะครับ ติดยาวไปยันนู่นแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับสิบบาทครับ
ไม่ต้องจอดรอนะครับเดินเข้าไปข้างในนะครับยังพอมีที่จอดอยู่นะครับ
เลือกได้เลยจ้า
สิบบาทสิบบาททุกไม้นะครับ
สวัสดีครับไว้ก่อนครับ
แวะเลือกกันก่อนจ้า ปิ้งใหม่ๆด้านนี้นะครับสิบบาททุกไม้เลยครับ
แยกน้ำจิ้มนะคะ
เก็บ
ห้าสิบห้า
อ่ะ ไว้เลือกกันก่อนได้นะครับ
เอาไว้ก่อนครับ
ครบแล้ว